อเป็นบ่อไหนแม่
อันนั้นโดนจัดการละ
แอน
สวัสดีพี่น้อง
บอกวันมาที่ เกี่ยงมานี่เกี่ยงเกี่ยงนี่แหละ บอกบอกเกี่ยงมานี่
นั่นเดมันยังอยู่ <laughs>
เขาไปยืดซองนั่น
เขาเจ้ากับบ่ใส่หมวกใส่หยังนะโอ้
ผมยังยังไปหาเราเขาอยู่ นี่เขาไปยืดซองนี่น้ำน้อง
<laughs> มุดเลย มุดเลยมุดเลย
เอาห้อยรถผมแดนมาเนาะ
เอาเลยพี่
ห้อยรถผมแดนมาแต่ดอก
จัด
แล้วรถบัสคันหนึ่งหลอผิดปกติบ่เลยผมเดี๋ยวเบิ่ง
รถบัส
คันไหนฮึ
รถบัสคันไหน
คันนี้บ่นอ คันที่สองอ่ะ
คันคันออกควันแล้วว่า
เป็นที่จังหลุมปืนแตกผมเดี๋ยว
ดูเราดูเราล้อหลังเออ
มันสายบ่พ่อ
แม่น
อ๋อ
เอาเรียงนี่เนาะเอาเอายางนี่
นี่เนาะ
เป็นไนนี่
เออเอายางเสร็จไหน
เสียงไปทีเนาะ
ครับ
โอเค โอ้งามงามงาม
รถอัน
รอบตัดไปหันเลยก็ได้
ทำกันแท้ไปเลย
รถป๋าโกด
เลยบ่ะ
แค่ไปพูดหรอไปหอดรถพูดหรอ
พอดีแล้วรถพักพวกผมอีจอดนี่เนี่ย
เพราะว่าผมที่ นอนไปทั้งบนเวที
ครับ
งาน
ครับ
ไปทั้งบนมันในพื้นที่บ่ให้มันบ่ให้มันแหลมหนี
เออ
มันอ้วนพุ่น
งาน
ผมบ่ได้มั่งคันแท้นี่พวกนั่งคันแท้ผมสิฟันหัว
บ่บ่กันแท้กันนี่ไปมั่งคนนี้
ผมสิฟันหัวเราบอกได้ขึ้นนั่งคันแท้
บังมูดติ
ผมมั่งให้ขั้นหนึงแล้วให้เวทีเขาได้เลย จังเดี๋ยวมารถมาผ่านไหม
เรื่องนี่เวทีนี่ก็กินไปเพราะไรไป
ครับ แต่แล้วยังอยู่แบบสบายเลยข้างหลังกว้าง
ไปพอเด็กด้วยอีกหนึ่ง มันหลอกเพลงดีดีเขาก็อยู่สันปซีเด้ ประกวดแถวๆนั้น
จ้ะมันหน่อยโพดพ่อ
มันน้อย
จ้ะ ย่างขี้ไล่กับมสามจบมสาม
แม่
จ้ะ
มันมันก็ฮอกก็เปรียบปซี
จ้ะ
มันก็น้อยอยู่แต่มันร้องเพลงดี
จ้ะ
ดี ทั้งว่า
อยู่ทางใดล่ะพ่อ
ฮะ
อยู่ทางใดล่ะ
อยู่ว่าปี
อีนางหน่อยนั่น
เอออยู่ว่าปี มัน ได้ไปไกลอยู่
จ้ะ
มัน อันเอาบุญว่า เอาเอาบุญว่าหันจ้างหมอลำใส่สนอกไปเฮ็ดคือข่อยบ่สนอกว่า ข่อยบ่ยากได้ข่อยเอาเวทีเครื่องเสียงมาแล้ววันนี้ก็ ล้อม บ่ได้บ่ได้ล้อมยากสนอกว่าขอก็บ่ได้ขอยากสนอกเฮาลองวัดเที่ยงคืนเฮาก็เซาสนอกว่า
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
เอาตั้งแต่พี่แต่น้องเฮาแล้วร้องแม่ครัวก็ร้องเพลง เออแม่ครัวก็เคยเป็นนางเอกมาก่อนเนาะ บ้านนั้นเนาะ
เอาแต่พี่แต่น้องล่ะพ่อ
แต่พี่แต่น้องร้อง
เออ
บัดนี้พวงมาลัยข่อยไปแถม ข่อยทำบุญหาเมียนะพวงมาลัยข่อยไปแถมพวงละสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยโอ้ยไปเอิ้นกันมามันสิหมดก้อนมาไปมันสิหมดก้อนว่าซั่นมาใส่กระตาไว้เงิน หกพัน เนาะมีแต่แต่ใบร้อยเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ บอกกล่าวทำบุญหาเมีย
จ้ะ
แต่ว่าทำบุญแล้วเหลือแต่หาเมีย
ทำบุญแล้วเหลือแต่หาเมีย
เออต้องเวลาแล้วตั้ง
เอาจังหาพ่อหาหาท่านพ่อไป
มาตั้งแต่
ท่านพ่อ
ผู้เฒ่าเพิ่นถามอยู่ลาพ่อไปเลย พ่อแล้วแต่ว่า
โอ้ ผมบอกกัน
ไปย่ำไปย่ำแล้วก็แดงใจว่าอยู่สาวแต่ดอก
เว้าของเขา
ไปย่ำแล้วก็แดงใจว่าอยู่สาวผู้แต่ดอกเขาว่า
ย่ำใด ย่ำใดกับว่าอันสายดอกพ่อ
สาวผู้ ผู้ใส่ฮะนี่พะนะ ผู้เกษตรแต่เขาเจ้าสี่แสนกว่าพอดีสนว่า
อันนี้ลงหน้าเจ้าของเลยสบาย
พ่อได้อยู่ได้กินน้ำเขาสน
บ่ได้ยากน้ำค่าส่งค่าเซา
ก็เลยว่าเนาะ เขาเจ้าแสนหนึ่งก้อนไปคว้าเขานี่สน มานี่ ผู้ใส่พะนะผู้บ่ตายสนเคียงอัดเฟียงสนว่าซื้อเคียงอัดเฟียงอยู่ดีได้สองแสนอยู่ ปีหน้าก็จบ
เอ้ยคักแท้
เคียงอัดเฟียงได้อัดดีดี
ไม่ใช่กันเลย
บ่บ่นั่นเด้อัดก้อนสิบบาท บ่เอาหลายเด้
พัดละวันรถ
เอออัดก้อนสิบบาท
ใส่ยูโรสิบสาม
ลังมือกับหมื่นกว่า
ลงรถบ้านกับสิบแปด
จ้า
เว้าเว้าขึ้นเว้าเนาะผมมองในมุมมองข้างหลัง หัวหน้าวงสิเหลือจักบาทเนาะคืนหนึ่ง <laughs> เบิ่งแหน่
บ่เหลือครับบ่เหลือเด้ บ่เหลือเด้
ค่าใช้จ่ายเนาะ อือ
บ่เหลือ
อืม
จะซื้อไม้กับคันนี้กับคันนั้นซื้อพร้อมกัน
เออ อืม ลงทุนมหาศาลอีหลี
มันจำเป็นครับ
ใกล้จะมาหอดไประยะแหลมอ่ะ
เอายายแหลมบ่แม่นเราไปจวดบ่ได้รถเราแม่
ยายแหลม คันเราบ่ไปจวดแล้วก็อยู่รถขั้วนี่ล่ะพ่อ
เอานั่นเด้
เออคันเรามาเราก็อยู่รถคันนี้แล้ว
แม่น
รถเล่ารถขั้วน่ะสิบ่
แม่นแล้วขี่รถขั้วนี่ล่ะ
แม่นะครับเรานอนรถกัน
เออรถเล่ารถ
กับเมียเรา
อืม
รถขั้วสี่ประตูปฏิบัติออกไหม
คันคันวงสองตัว
เด้
ครับ
อ่า
อ๋อ ครับ
มือนึงผมก็ไปล้อมมันนั่นอยู่ ไปล้อมมันรถแห่สาวน้อย ล้อมอยู่
กับมีผู้จ้างงานแน่ล่ะมันเรียนไปยังก็บ่เบิ่งกูละบัดเนี่ย
พูดเขาก็ไปได้ก็ขวางคือไปติดละบัดนี้
ธนาโดน ติดได้
โอ้ย ติดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ติด มันมีน้ำอย่างไรวะ
มันเป็นมันเป็นคือจังหนองเด้หนองน้ำบกเนาะ ต้องแล่นไปพูดนี่มันเป็นนี่
โดนโดนโดน ขนาดเรียนไปยังนั่นน่ะ ขนาดเรียนไปยัง
ลองเบิ่งไปนะ
ไปร้องให้ยัง
เรียนว่ามันสิเรียนบ่ล่ะมันสิล้มบ่แล้ว เออเอาบัดนี้ นาน
บอกว่าอย่าแล่นไป
แล้วไปทำไมแล้วไปทำไม
พี่แหม่
ลองว่าจะไปลองควายปานนั้นลองก็เรียนแห้งๆตัว
มันบ่แม่นของร่องเด้บัดติ
ที่แห้งๆบ่กี่ลอง
แล่นไปหยังพี่เวียน
ที่แม่มองเวที
หลังเวทีเด้อยู่พุ่นแหม่ ร่องขวางบ่บัดติ เป็นผู้ใดล่ะครับ เออ เขามาจนสิเบิดกับของมาอัน <laughs> กับของมา รุ่นหมูติดจ่อย <laughs> อิ้ว รถขนรถขนพี่น้อง แมน <laughs> ไปไม่เกี้ยง <laughs> เออ อยากลองของ <laughs> เขามาจะว่าเบิดกับของมากัน ติดจ้อย มารุ่นหมูติดจ้อย อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้สักก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง